ก็ มีพิธีทางศาสนาคริสต์นะคะ ได้ยินหรือเปล่าไม่ทราบ
พูดดังๆรบกวนพูดดังนิดนึงค่ะ
พิธีทางศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็มี อาจารย์สวด หนึ่งรอบ แล้วก็อาจารย์ให้ร้องเพลง สองเพลง แล้วก็อาจารย์กลับมาสวดอีกรอบหนึ่ง นะคะแล้วก็ทำพิธี ปิดศิลาน้องโม เข้าไปอยู่ในเขาเรียกอะไร ในช่องเก็บอัฐิ โถที่ใส่อัฐน้องโมเนี่ย สวยมากเลยแต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะด้วยรูปน้องโมก็ซึ่งสวยมากเดี๋ยวเชิญทุกคนขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ
เห็นบอกคุณแม่เลือกเองเลยให้แบบว่าให้สวยที่สุด
คุณแม่เลือกเองทุกอย่างคุณแม่เลือกเองหมดเลยค่ะ ก็ เป็นอันเรียบร้อยว่าน้องโมอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครคิดถึงก็มาหาน้องโมได้ที่นี่ทุกวันถึง2 ทุ่มเลยทุกวัน นะคะเอาดอกไม้มา พวงมาลัยมาเล็กๆก็ได้ค่ะ คุณแม่คิดถึงน้องก็จะมาตรงนี้ ค่ะก็พิธีก็มีเท่านี้ค่ะ
สำหรับข้อความที่บันทึกในแผ่นศิลาครับเป็นข้อความว่ายังไงบ้างครับ
ที่ทางโบสถ์เป็นคนกำหนดให้คุณแม่ยังจำไม่ได้
อ๋อ
มันยาวไปหน่อย ยาวไปหน่อย
เมื่อกี้ใน
เขาก็อยู่คู่กับ คุณพ่อภาพน้องโมเนี่ยจะอยู่คู่กับคุณพ่อต่างคนก็ต่างมี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรโถของตัวเอง แต่ว่ารูปพอปิดผนึกแล้วเนี่ยนะคะมันจะเหมือนรูปติดกันแต่จริงๆแล้วข้างหลังรูปเนี่ยก็เป็นโถของแต่ละท่าน
คุณแม่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างที่แบบว่าได้
ค่ะ เอากลับบ้านค่ะ
แบ่งเป็น
แบ่งให้
ของ
แบ่งให้คุณแม่แล้วก็แบ่งให้เบิร์ดด้วย
อ๋อ
เพราะเบิร์ดขอมา
อืม
อ๋อแบ่งให้เบิร์ดด้วยใช่ไหม
เบิร์ดแอบเอาดอกไม้มาให้เมื่อวานแต่ไม่ยอมให้พวกเราเจอดูสิ
อ๋อ ครับ
อืม
แต่เดี๋ยวต้องเอากระดูกไปให้เขาแหละ
อืมจะแบ่งเป็นกี่ส่วนครับคุณแม่ครับ
เพราะเขาขอมา ก็ทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่นะคะอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นโถใหญ่
ครับ อ่า
แล้วก็โถเล็กก็เป็นของคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวเป็นแบ่งให้เบิร์ด
ครับ
อีกโถนึง3 โถ
สามส่วน
ส่วน
3 ส่วน
วันนี้มีทางญาติของฝั่งคุณพ่อมาด้วย
มีค่ะ
แบ่งให้กับ
เดี๋ยวต้องแบ่งโถไม่พอ <laughs> โถไม่ได้เอามา
ค่ะวันนี้ในส่วนของการทำพิธีที่มีการร้องเพลงคุณแม่คิดถึงลูกค่ะได้ยินคุณแม่ได้แบบมีการนึกถึงลูกหรือว่าตอนนั้นเราร่วมร้องเพลงด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ยิน เหรอคะ ร้องค่ะร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปนิดหน่อย เพลงเขาก็เศร้าเนาะเพลงทางคริส
ค่ะ เหมือนลักษณะเนื้อเพลงมีการเอ่ยชื่อคุณแตงโมด้วยไหมคะ
กับ ไม่มีค่ะไม่
ไม่มีใช่ไหม
มีค่ะแต่
ได้บอกอะไรกับน้องบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็เมื่อกี้ได้ไปจับ ที่กระดูกเขาอะนะคะในโถอะ เขาก็บอกว่าขอให้เขาอยู่บนสวรรค์อย่างมีความสุข เพราะว่าน้องขึ้นไปเนี่ยน้องตอนนี้น้องมีความสุขกว่าทุกคน ที่มีชีวิตอยู่
ครับ
ตอนนี้แล้วก็ขอให้น้องมีความสุขแล้วก็มาเยี่ยมคุณแม่บ้าง <laughs> มาเยี่ยมคุณแม่บ้าง
ค่ะคุณแม่ขาแล้ววันนี้เหมือนกับว่าเป็นการ
ค่ะ
จะได้พบกับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ อยู่ที่โถนั่นแหละตอนนี้หัวใจคุณแม่ต้องไปอยู่ที่โถที่จะเอาไปไว้ที่บ้านแล้วก็เป็นกระดูกน้องโม
ครับ ครับ
ค่ะแล้วถ้าคิดถึงก็มาหาที่นี่ เพราะว่า วันสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้เห็นก็คือวันที่คุณแม่แต่งตัวให้เขา ที่ได้เห็นทั้งหมดร่างหน้าตาอะไรเนี่ยนะคะคือวันที่แต่งตัววันที่มีงานที่นี่ค่ะ ที่ห้องนี้ เมื่อวันเผานั่นแหละได้เห็นว่าน้องปกติ เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมไม่ได้เป็นคนอวบคนอ้วนอะไร ปกติสวยเหมือนเดิมค่ะ
คุณแม่ครับตอนนี้
ก็ดีเป็นภาพจำที่คุณแม่ เป็นภาพจำที่ดีแล้วอะ ไม่เหมือนแรกๆที่มีปัญหานะคะ เป็นภาพจำที่สวยแล้ว
คุณแม่ครับตอนนี้ถือว่าพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการส่งน้องไปอยู่กับอ้อมกอดของพระเจ้านี่น่าจะเสร็จสิ้นหมดแล้วการเดินหน้าทางคดีตอนนี้จะเต็มที่ได้แล้วถูกไหมครับแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เต็มที่แล้วค่ะ คุณแม่ก็หมดห่วงไง
การที่
ทำพิธีให้น้องนี่เสร็จเรียบร้อยละ คุณแม่หมดห่วงละ
ก็คือพอหมดบทตรงนี้ก็จะให้ความร่วมมือกับทีมราคาทนายแล้วก็ทีม
ทนายแต่ก็ท่านสสค่ะทีมท่านสสนะคะสสเต้
หาหลักฐานอย่างเต็ม
ได้เต็มที่แล้วค่ะ
ครับผมแล้วตั้งแต่ที่มาอยู่กับทางฝั่งของทางสสเต้สภาพจิตใจสภาพของเราดีขึ้นไหมครับหรือยังไงครับ
ดีขึ้นเยอะมาก <laughs> สบายใจคือท่านเป็นทีมอะนะคะทำงานเป็นทีมแล้วก็ รู้สึกใช่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยคนเราจะมาทำงานโดดเดี่ยวแล้วจะสำเร็จเนี่ยไม่ได้หรอก เนี่ยแม้แต่ สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกันใช่ไหมคะกล้องกับนักข่าวผู้สื่อข่าวก็ต้องมาด้วยกัน คุณจะมาแบกทุกอย่างด้วยกันไม่ได้ ต้องร่วมกัน
หลายคนบอกว่าตอนนี้คุณแม่เหมือนมาถูกทางแล้วจริงไหมคะ
รอจริงไหมล่ะ <laughs> ต้องให้คุณเป็นคนตอบพวกคุณเป็นคนตอบ
ไม่แน่ใจอะเพราะว่าคือหลายๆคนเขา แสดงความคิดเห็นว่า
อืม
ณเวลาเนี้ยคุณแม่เรื่องคดีเนี่ยคุณแม่เดินทางมาถูกทางแล้วก็เลยอยากเรียนถามคุณแม่ว่าจริงไหมคะ
จริงค่ะจริงจริงคุณแม่มั่นใจเลย มั่นใจ100%ว่าถูกทางละ คือเราได้ ผู้นำทีมที่ดีด้วย ท่านเป็นคน ฉลาดนะ อารมณ์ดี มีความเป็นผู้นำ
ค่ะ
สูง แล้วก็ไม่พูดมาก ท่านไม่พูดมาก แล้วก็ทำงานเร็วด้วย ไม่เคยเจอคนแบบนี้นะ ซึ่งวัยนี้เนี่ยท่านเก่ง ยอมรับว่าท่านเก่งด้วย
ค่ะ
สสท่านสสเต้นะคะ
ในส่วนของครอบครัวฝั่งคุณพ่ออะค่ะได้มีการพูดคุยเรื่องคดีกับคุณแม่ไหมคะ
มีค่ะ
ทาง
คุยกัน
ฝั่งคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ
ก็โอเคตามที่คุณแม่ล่ะ
เห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย
ค่ะ
คุณแม่คะเพจที่อ้างว่าเป็นแตงโมเขาบอกว่าเขากู้ข้อมูลของคุณแตงโมในโทรศัพท์มาได้ 100% แล้ว เบื้องต้นไม่ได้มีการติดต่อกลับมาหาคุณแม่ไหมคะ
เห็นบอกจะคืนโทรศัพท์ให้แม่ครับ
ไม่จริงค่ะ ตั้งแต่บางแจ๊กรับปากกับคุณแม่คุณแม่ขอว่าหยุด เรื่อง โพสต์น้องโมอะไรเนี่ยเขาหยุดไปเป็นอาทิตย์แล้วนะเขาบอกตั้งแต่คุณแม่ขอวันนั้นเขาหยุดเลย คุณแม่คิดว่าเป็นอาทิตย์ละ อาทิตย์เศษด้วยซ้ำไปนอกนั้นเขาไม่รับผิดชอบมันไม่ใช่แล้วคุณแม่ตรวจสอบดูแล้ว มันไม่มีตัวเลขขึ้นของบางแจ๊กเนี่ย1.3 ล้านใช่ไหมคะ ที่มีคนเข้ามาชมเขาเนี่ย แต่ว่าเพจปลอมเนี่ยมันจะไม่มีตัวเลขขึ้นหรือถ้ามีก็น้อย อันนั้นเป็นของปลอมทั้งหมด
อืม
บางทีคุณแม่ก็ ไปนั่งดูเมื่อคืนก็ดูอุ้ยตกใจนี่มันอะไรเนี่ย มันน้องโม ถูกทำร้ายขนาดนี้เชียวเหรอพอถามท่านเต้บอกไม่ใช่มันของปลอม ของปลอมแล้วบางแจ๊กก็บอกของปลอมผมไม่ได้ส่งนานแล้วผมไม่ได้โพสต์นานแล้ว
ได้มีการประสานที่จะส่งโทรศัพท์มือถือคืนกลับมาให้คุณแม่หรือยังฮะ
คุยแล้วค่ะคุยกันแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะส่งยังไงเมื่อไหร่คะ
จะส่งค่ะจะส่งเร็วๆนี้แหละแต่บอกไม่ได้นะว่าส่งไปให้ใคร
อ๋อไม่ได้ส่งถึงคุณแม่โดยตรง
อ๋อไม่ได้ส่งให้
ไม่ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องกลัวอันตรายด้วยกลัวของหายด้วยถ้าหายนี่ก็ยุ่งนะ
อืม
เพราะเราจะต้องนำไปอยู่ในคดีไงคะ อันเนี้ยโทรศัพท์นี่สำคัญมากสำหรับคดีนะคะ
ก็คือแม่ไม่ได้ให้ส่งมาทางแม่
ไม่ค่ะไม่ส่งทางคุณแม่
ขออนุญาตถามคำถามนี้นะคะคือสังคมมองว่าบางส่วนนะคะคุณแม่เขามองว่าบางแจ๊กเหมือนเป็นคนเป็นมิจฉาชีพแล้วมือถือไปอยู่กับของบางไปอยู่กับบางแจ๊กกับคนแบบนี้แม่กังวลอะไรไหมคะ
คุณแม่อย่างนี้ถ้าคุณถามนี้คุณแม่จะถามคุณบ้างคุณรู้จักบางแจ๊กไหมคะ
ก็รู้จักตามข่าวอะค่ะ
เหรอ
ใช่ใช่
เคยคุยกับเขาไหม
ไม่เคยค่ะ
ใครได้เคยคุยกับเขาบ้าง ไม่มี
ค่ะ
แต่เขาติดตามดูบางแจ๊กเนี่ยอยู่ในโซเชียลมาเยอะมากนะครับแม่ที่ประวัติเขาในการที่ขู่แล้วก็ปั่นชาวบ้านเขานะครับที่นักข่าวที่น้องๆที่เขาเห็นกัน คือประวัติเขาเนี่ยโชคโชนแล้วอยู่ในโซเชียลมานานนะแม่
ค่ะ คุณแม่ก็เคยเห็นนะแต่ว่านานแล้ว 5-6 ปีอะไรเงี้ย
อืม
คือของพวกนี้นะคะ เราจะต้องได้สัมผัสก่อนน่ะ คุณแม่ก็ไม่ชอบนะ
อืม
ก่อนที่จะได้สัมผัสเขาเนี่ย
อ๋อ
อืม
คุณแม่ก็ชื่อเสียงไม่ดี
ครับ
เขาโทรศัพท์มาเนี่ยหลายครั้งมากเลยที่คุณแม่บอก
ค่ะ
โทรโทรโทรคุณแม่ก็ไม่เคยรับเลยจนมีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ย ขอคุณแม่ว่ารับสายบางแจ๊กหน่อยได้ไหมคุณแม่เขามีอะไรจะบอก แต่คุณแม่ไม่รับสายเขาเลย
อ่า
คุณแม่ตัดสินใจรับเพราะเขาเป็นนักข่าว ก็เลยได้คุยกันก็บอกคุณแม่มาว่าข่าวน้องโมเขาเห็นแล้วข่าวน้องโมเสียชีวิตเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรหลายๆอย่างให้คุณแม่ทราบ คุณแม่ก็ถึงได้คุยกับเขาเริ่มคุยกับเขานี่คุยทั้งหมดก็คือเรื่องน้องโมทั้งหมดเลย ไม่ได้มีเรื่องอื่นใดเลยแล้วก็ที่ว่าใครเรียกเงินใครคุณแม่เรียกเงินเขาหรือเขาเรียกเงินคุณแม่อะไรไม่เคยมีสักบาทเดียวนะคะเราไม่ได้ใช้เรื่องเงินเกี่ยวข้องเลย
แสดงว่าที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์บางแจ๊กในทางไม่ดีคือไม่ได้มีการสัมผัสเหมือนคุณแม่
ใช
พอคุณแม่ได้สัมผัสแล้วคุณแม่ถึงรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่สังคมพูดอย่างนี้เหรอคะ
่ ใช่ใช่ ไม่ได้เป็นเลยเขาเป็นคนช่วยคนนะ
อืม
คนที่ลำบากเนี่ยเขาช่วยเลยนะคะช่วยเป็นเงินทองเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้เท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวผมช่วย เขาพูดอย่างนี้เลยเขาก็ถามคุณแม่ว่า คุณแม่ผมจะช่วยเงินนะถ้าคุณแม่ไม่มีสตังค์คุณแม่บอกไม่เอาคุณแม่มีแล้ว
อืม
งั้นคุณแม่เอาที่ดินผมเอาไหม
อืม
ผมมีที่ดินที่ใกล้แอร์พอร์ตดอนเมืองอ่ะ6 ไร่ให้ยกให้คุณแม่เลย <laughs> คุณแม่บอกไม่เอา ไม่เอาเพราะว่าคุณแม่ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่คุณแม่ก็เสนอว่า คุณก็มาเมืองไทยแล้วก็ไปทำธุรกิจเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรก็ได้เพราะว่าที่รกร้างเดี๋ยวนี้เขาภาษีเขาหนัก
เก็บภาษี
นะคุณแม่ก็แนะนำไป
ค่ะ พอได้คุยกันมันก็เลยเริ่มแปลแบบคือ
เป็นมิตรเป็นมิตรคุยเราคุยแบบเป็นมิตรกันเพราะเขามีความตั้งใจที่จะบอก
เป็นมิตร
เรื่องที่คุณแม่ไม่รู้อย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขาไม่พูดเนี่ยนะคุณแม่ก็ไม่ทราบนะว่ารายละเอียดเรื่องน้องเนี่ยเป็นยังไง
อืม
รู้จากบางแจ๊ก
อืม
แสดงว่าคุณแม่มีความไว้ใจบังแจ๊กในระดับหนึ่งใช่ไหมคะเท่าที่สัมผัส
ใช่ใช่ค่ะก็ไว้ใจนะเพราะเหมือนเขา ทำทุกอย่างให้เราอ่ะเขาค้นข้อมูลในโทรศัพท์น้องโมเนี่ยเสร็จแล้ว ค้นเสร็จแล้วได้แล้วแต่ทีนี้รอส่งเท่านั้นเอง เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเข้าไปในศาล
คุณแม่ได้พูดคุยกับบังแจ๊กล่าสุดเมื่อไหร่อะคะแล้วเขาได้บอกไหมว่าข้อมูลที่กู้มามีเบาะแสสำคัญอะไรบ้าง
มีค่ะมีสิ
คุยกันล่าสุดเมื่อไหร่คะคุณแม่
เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนเขาบอกอะไรบ้างคะ
เมื่อคืนคุยกันสั้นๆตี 4คุณแม่ยังไม่ได้นอนนะก็ต้อง พอตี 4เราก็4 โมงของเขาเนาะ ใช่ไหมคะเขายังทำงานอยู่ก็คุยสั้นๆว่าเป็นคุณแม่ก็ถามทุกสุขแหละเพราะไม่ได้คุยกันหลายวันว่าเป็นยังไงเขาก็บอกสบายดีครับ ก็คุยว่า เออข่าวคุณอ่ะ ไม่ต้องโพสต์แล้วนะ น้องโมอ่ะเขาบอกโอ๊ยคุณแม่ผมไม่ได้โพสต์นานแล้ว เนี่ยก็คุยกันแค่นี้
เขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าคนไทยที่อเมริกาไป
ใช่ใช่ใช่คนไทยที่อเมริกาไปถ่ายรูปบ้านเขาถ่ายรูปรถเขาถ่ายรูปชีวิตประจำวันเขา เขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
แล้วแม่จะเชื่อใจบางแจ๊กได้ยังไงคะว่าบางแจ๊กจะไม่โพสต์ภาพของน้องโมถูกไหมคะ
ไม่หรอกค่ะไม่โพสแล้วถ้าเราห้ามเขาต้องทำสิ
แต่ถ้าเขามีกรอบภาพส่วนตัวแยกเอาไว้ต่างหาก
อ๋อไม่เขาโอ้โหเขาเมืองนอกเขามีสวยกว่าน้องโมเยอะ ถูกไหมเขาไม่มานั่งดูน้องโมคนเดียวหรอก ใช่ไหมคะ
ว่าบางแจ๊กเนี่ยจะไม่มีการแบล็กเมลแน่นอน
ไม่ค่ะไม่มีเลยคุณแม่มั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
เมื่อคืนที่พูดคุยกันเขามีการพูดถึงข้อมูลที่กู้คืนได้ไหมคะ
ว่ามีความสำคัญกับคดียังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เมื่อคืนที่ได้พูดคุยกับบางแจ๊กนะคะเขาได้พูดถึงข้อมูลที่กู้คืนมาได้ไหมคะว่ามันแบบจะเป็นหลักฐานในคดียังไง
อ๋อเป็นค่ะเป็นมีข้อมูลที่เป็นหลักฐานสิ ไม่อย่างนั้นเขาจะทำเพื่ออะไรเขาก็ตั้งใจทำให้คือเขารู้อยู่เต็มอกว่ามันต้องเอาข้อมูลตรงนี้ล่ะ ไปขึ้นในศาลน่ะ
พอบอกได้ไหมคะคุณแม่ว่า ข้อมูลที่ว่ามันเป็นข้อมูลประมาณไหนเป็นลักษณะยังไงเป็นรูปภาพเป็นข้อความเป็นอะไร
อย่าบอกเลยเดี๋ยวมันคนที่เดือดร้อนคนที่เขา มีความเกี่ยวข้องกับบางแจ๊กอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะ เดือดร้อน แล้วคุณแม่ก็จะเดือดร้อนด้วย
แต่เท่าที่แม่เห็นนะคะมันทำให้แม่เชื่อไหมคะว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุ
ขอไม่ตอบได้ไหมคะแต่ว่าจะตอบแต่ว่าน้องโมไม่ได้ตายในน้ำแล้วกันไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ เสียชีวิตบนบก
แม่เห็นหลักฐานนี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเห็นว่าเสียชีวิตบนบก
ถ้าเปรียบเทียบในส่วนของคนให้ข้อมูลสำคัญทางคดีบางแจ๊กนี่ถือเป็น number one เลยไหมคะคุณแม่
ใช่ เพราะข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในมือถือน้องโมนะน้องโมเนี่ยถ่ายแม้กระทั่ง ถนนที่เขาเดิน เป็นหินเป็นกรวดหรือเป็นทราย ถ่ายเครื่องเรือ ถ่ายทุกอย่างที่เธอมีโอกาสที่จะกดกล้องถ่ายรูปได้รอบตัวเลย เพื่อเป็นหลักฐานสมมติ เธอน่าจะคิดแล้วว่าเธอไม่รอดแน่ เธอก็ถ่ายมันทุกอย่างเลย แล้วมันก็อยู่ในกล้อง
พอตั้งแต่เปลี่ยนคุณแม่เปลี่ยนมองว่าเป็นการฆาตกรรมแล้วก็มีทีมสสเต้ค่ะมาดูแลฝั่งของคุณปอคุณเบิร์ตมีติดต่อมาหาแม่บ้างไหมคะ
มีเมื่อวันซืนนะคะเขาโทรมาถามทุกๆเฉยๆไม่ได้อะไรไม่มีเรื่องอื่น เรื่องคดีเนี่ยเราไม่คุยกันเลยนะ ไม่เคยคุยเลยเนี่ย 3-4 เดือนไม่คุย เพราะเราไม่พูดเขาก็ต้องไม่พูดถูกไหมคะเขาก็ไม่กล้าพูดกับคุณแม่เรื่องคดีหรอก
ความรู้สึกของคุณแม่กับปอกับโรเบิร์ตยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมปอเขาก็ยังน่ารักพูดเพราะเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะ
แม่ค่ะขออนุญาตถามได้ไหมคะทำไมในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาไม่คุยเรื่องคดีกับปอกันเลยคะ เพราะความเชื่อใจหรืออะไร
ไม่มันไม่ใช่เรื่องที่คุณแม่จะไปคุยเรื่องคดีคุณแม่ใช้ภาษา กฎหมายอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันผิดพลาด คุณแม่ไม่คุยเรื่องคดีดีกว่า ให้เป็นเรื่องของตำรวจเป็นเรื่องของศาลหรืออะไรอัยการอย่างนั้นดีกว่า เราไม่ทำลายน้ำใจกันน่ะ ถูกไหมเพราะเราถ้าแยกเรื่องคดีออกไปเนี่ย ความรู้สึกที่เรามีต่อกันน่ะ ก็เหมือนที่คุณแม่มีกับบางแจ๊กเหมือนกับที่มีกับปออย่างเงี้ย แม้แต่ แซนก็ดีนะ แซนก็น่ารักนะไม่น่าเชื่อแซนเป็นคนพูดเพราะ โทรมาขออนุญาตคุณแม่มางานน้องโมนะคะ แต่เธอก็ไม่ได้มา
แสดงว่าคุณแม่รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมคะที่ส่งมือถือให้กับ ที่บางแจ๊ก
ถูกค่ะคิดแล้วคิดก่อน คิดเยอะด้วย แล้วก็เราก็ได้ข้อมูลกู้ข้อมูลมาจริง ๆ ไม่ใช่ไม่ได้ได้แล้วทั้งหมด
หมายความว่าข้อมูลที่บางแจ๊กกู้มาได้เนี่ยจะสามารถพลิกคดีจากอุบัติเหตุ โดยการประมาทคราวนี้มาเป็นฆาตกรรมได้แน่นอนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่มั่นใจ
แล้วก็ประกอบกับ ของท่านอื่นๆด้วยนะคะ มีหลายท่านนะคะ ที่มีเอกสารมี
ลุงอัจฉริยะเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ชี้มาทางว่าถูกฆาตกรรมมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ใช่
คุณแม่ได้พูดคุยกับคุณอัจฉริยะยังไงบ้างไหมครับ
ได้คุยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานได้เจอท่านครั้งแรกโอ้ใจดีนะ แกเป็นคนใจดีนะคะ แล้วคุณแม่ก็ขอบคุณแบบว่า คุณแม่จะโทรหานานแล้วอะแต่ไม่มีคน ให้คุณแม่โทรห้ามคุณแม่โทร แม่ก็ไม่ได้โทรจนบอกถึงท่านเมื่อวานจะจนเจอกันนะได้คุยกัน ก็ทีนี้ต่อยาวเลยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว ไม่ต้องสืบเรื่องว่าเธอเริ่มยังไงอันนี้ไม่ต้องคุยเรื่องคดีไปเลย
แม่ก็ได้เห็นหลักฐานจากของลุงอัดแล้วว่า มาทางนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วหลักฐานก็แน่นรู้สึกว่าแน่นหนาเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แค่นี้นะคะ
ขอสัมภาษณ์พี่เต้ได้ไหมคะพี่เต้
2 นาที
นิดนึงค่ะ